โตเกียวอย่าเวียนเปลี่ยนจิตใจน้อง จนลืมคู่ครองหม่นมองร้องไห้
เฮ้ย ว้าว พี่จับอะไรกันเหรอคะ
จับกุ้ง
จับกุ้ง แล้วพี่ไม่กลัวเรือที่แบบไปไปมามาอย่างนี้เหรอ
อ๋อก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร รู้จักกันหากุ้งอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่าคะ ไม่ทุกวันเฉพาะวันไหนคะ
เฉพาะน้ำขุ่นกับน้ำแห้งครับ
Maki คิดว่า คนทั่วๆไปเนี่ยตลาดน้ำ Amphawa คือที่เที่ยวซื้อของกินแล้วก็เห็นของเยอะๆนักท่องเที่ยวเยอะๆแต่ถ้าเขามาที่วันธรรมดาเนี่ยเขาก็เห็นตลาดน้ำ Amphawa อีกแบบหนึ่งเช่น ลุงจับกุ้งแล้วก็เมื่อกี้ริมน้ำก็เนี่ย ไอ้นะเพลงฟังอยู่อะไรเนี่ยค่ะก็เขาก็อยู่กับน้ำแล้วก็ใช้ชีวิตกับน้ำเต็มๆอะไรเนี้ยค่ะ
สิ้นแสงดาวดูวาวเราร้องจากสุมทุมลุ่มน้ำแม่กลอง พี่จำจากน้องคนงาม แวววูดรถ
見てみすごいですねこれ。日本のภาษาไทยลืมไปเลยเดินเต้นไปแล้วก็ลืมพูดภาษาไทยเลยนะคะโอ้ยอันนี้เหมือนญี่ปุ่นเลยค่ะเหมือนเซรามูนพี่อันนี้ทำเองอะคะ
ครับผม
โอ้แล้วใช้เวลานานไหมที่แบบทำอันนึงคือใช้เวลาประมาณ
10 นาที
10 นาทีทำไมทำง่ายจังเลยค่ะแล้วพี่ทำไมไม่มีหน้าตาตัวเองบ้างอะคะ ไม่มีใครไม่ได้เอาไม่ได้ได้เลย อันนี้ลองใส่ได้ป่ะคะ
ได้ครับ
เออ ไอ้นมมาแล้ว พี่เล็กเมื่อกี้อยู่ในห้องใช่ไหมคะแล้วก็กำลังจะอะไรนะกำมุ้งอยู่แล้วนักท่องเที่ยวไปเรือมาแล้วก็เขาบอกว่าหุยสวยจังเลย เออ ไม่ใช่มาเกะ มุ้งอะกำมุ้งแบบสวยๆใช่ไหม
อ้าว กลายเป็นมุ้งสวย
ใช่
เห็นยัง
เห็นแล้ว หุย
การทำน้ำตาลมะพร้าว
เดี๋ยวนะอันที่บินอยู่ในเนี่ยเป็นปุ้งเปล่า
อืม พึ่งพึ่งพึ่ง
ปุ้ง
อืม
โอ้ย โอเค
ไม่น่ากลัวอะไรเลย
ไม่น่ากลัวอะไรเลย เห็นแล้วกลิ่นหวานด้วย
มากลิ่นหวานด้วยกลิ่นหอมหวาน
สีขาวด้วย
วิธีทำทำยังไง
ทำยังไงคะ
แล้วได้มาจากไหน
ได้มาจากอะไรคะ
ต้นมะพร้าว
ท้องมะพร้าว
เราได้มาจากดอกมะพร้าว
อ๋อดอกมะพร้าวไม่ใช่จากมะพร้าวคือจากดอกมะพร้าว
ไม่ใช่ จากดอก
ขั้นตอนทำยังไงคะ
ไม่ ก็ เราก็เอามาจากต้นเนี่ยมากรอง
อือหือ
กรองให้สะอาด
ให้
พอกรองสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ก่อไฟต้มให้เดือด
โห
นี่คืออะไร
อันนี้คืออะไรคะ โอ้ยน่าสนุกจังเลย
อันนี้เป็น เขาเรียกว่าไม้ที่สำหรับกระทุ้งน้ำตาล
อ๋อ
นี่อย่างนี้
เป็นอย่างนี้อ๋อ อังอังอังとっても大好き
โดเร
ドラえもんเย้
โมนี้ มาคีมาช่วยกันหน่อย
ช่วย ประมาณนี้ป่ะคะ แล้วก็อย่างนี้
ไหนอะ
พี่เล็กคะ อยากเพิ่มพนักงานไหมคะ
อ๋อกำลังต้องการเลยอะค่ะ
นี่นะคะทำสวยมากเลยนะคะพนักงานคนนี้นะคะลูกจ้างได้เลยค่ะ
อื ม เดี๋ยวต้องถามก่อนเงินเดือนแพงไหมเนี่ย
คุณเดือนก็ของกินฟรีน้องฟรีอะไรเนี้ยค่ะ
อ๋อ <laughs> โอเค
<laughs>
ได้ได้
2วันที่ผ่านมา มากิมีความรู้เยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีประสบการณ์ใหม่ เยอะๆค่ะเมื่อวานก็ฝนตกก็เลยไปตลาดนิดเดียวคิดว่าแถวนี้คือมีแค่ตลาดน้ำอย่างเดียวแต่ว่ามีตลาดเล็กๆก็มีอยู่เดินไปซื้อได้แล้วก็เห็นว่าคนแถวนี้คือใช้ชีวิตยังไงมีตลาดแบบไหน วันที่2ก็ไปเรือไปตลาดน้ำ Amphawa เงียบๆสงบ ก็ไม่เคยเห็น พี่เล็กเนี่ยเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคน friendly มากอะค่ะ เขาก็พาไปนู่นนั่นน่องแล้วก็อธิบายว่าคนแถวนี้จะใช้ชีวิตยังไง เมื่อเช้าที่ตักบาตรเนี่ยเมื่อกี้ประทับใจมากเพราะว่ารู้สึกเหมือนไทยมากไม่รู้อธิบาย ไม่ถูกนะคะแต่ว่ารู้สึกว่า ภาพก็สวยแล้วก็รู้สึกคนที่ทำบุญก็ มันใจก็สวยก็เลยรู้สึกแบบดีจังเลยนะอากาศแบบนี้แล้วก็ทำบุญได้แบบนี้รู้สึกว่ามีบุญคืนแน่เลยค่ะ ก็เมื่อกี้ก็เห็นสินค้าโอท็อปที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็หาอะไรมาจากธรรมชาติแล้วก็ทำให้ตัวเองมีอะไรได้มาครึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเขาเก่งแล้วก็ประทับใจค่ะทริปแรกกับฝรั่ง Pok Pok ทำให้ Maki มีความสุขเพราะว่าทริปนี้จะใกล้ชิดกับชาวบ้านแถวนี้มากๆอะค่ะปกติมาเที่ยวก็อาจจะไม่ค่อยคุยกับแม่ค้าอะไรมากมายแล้วก็เราก็กินแล้วก็อร่อยแล้วก็กลับแต่ครั้งนี้คือ เห็นอะไรที่แบบคนแถวนี้ใช้ชีวิตยังไงทำอะไรแล้วก็กินข้าวยังไงเราก็รู้ละเอียดได้ก็เลยรู้สึกดีใจแล้วก็ทริปที่ จำได้เสมอแน่ๆเลยค่ะแต่ทริปต่อไปก็สนุกมากๆแน่เลยค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ติดตามมากี่ด้วยนะคะどうもありがとうございました。たくさん見てくださいね。またね。バイバイ。
สวัสดีที่รักจำใจเอ่ยลา อย่างอาวรณ์ สวัสดีที่รัก ขอลาก่อนอย่าด่วนร้อนใจ จากกันครั้งนี้ ลาด้วยดี คงต้องมีวันพบกันใหม่ ใจช้ ยังมอบให้ฟัง